สันติสุขนั้นยังไม่สิ้นหากทวินหา จะมาเอง
สถานการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงได้พยายามใช้เงื่อนไขของความแตกต่างทางศาสนา มาสร้างความแตกแยกในสังคม โดยใช้ความเป็นมุสลิม มาบิดเบือนหลักศาสนาอิสลามที่ถูกต้อง และเข้าไปชักจูงเยาวชนในพื้นที่ ให้เข้าร่วมกับขบวนการก่อเหตุในพื้นที่ ปัจจัยดังกล่าวนี้นับว่าเป็นภัยกับความมั่นคงเป็นอย่างยิ่ง กองในการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของเยาวชน จึงได้ดำเนินการจัดกิจกรรม ฝึกอบรมศาสนธรรม เพื่อสร้างสันติสุขในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ขึ้น โดยนำเยาวชนในพื้นที่อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลา ที่นับถือศาสนาพุทธ และนับถือศาสนาอิสลาม มาเข้ารับการฝึกอบรมร่วมกัน เพื่อป้องกันปัญหาดังกล่าว
โครงการนี้วัตถุประสงค์ก็เพื่อหลักก็คือเพื่อให้เกิดความสมานสามัคคีกันระหว่างชุมชนสองกลุ่มทั้งพุทธมุสลิม อีกทั้งเราต้องการจะใช้ศาสนา เป็น เป็นเรื่องหลักที่จะช่วยปรับแก้ ปัญหาของเยาวชน
นอกจากการอบรมให้ความรู้แล้ว ยังมีการจัดกิจกรรม กีฬาพัฒนาจิตใจ โดยการแข่งขันฟุตบอล เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ ระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐ และเยาวชนที่เข้ารับการฝึกอบรม
ดามควานหลายดวงวิญญาณต้องลาจากไป
สอนให้ เราเป็นคนดีและ ให้รู้ว่าการเสพยา มันมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี
ช่วยแนะนำเพื่อนๆครับ บอกเขาว่าอย่าไปเสพยาเสพติด ไปอย่าอย่าไปยุ่งกับ ยาเสพติดทั้งหมด
กิจกรรมดังกล่าวนี้ นับว่าเป็นการสร้างเกราะป้องกัน การถูกชักจูง เข้าร่วมกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรง การสร้างความแตกแยก ระหว่างศาสนา และยังเป็นการป้องกันพิษภัยจากยาเสพติดอีกด้วย ซึ่งเยาวชนที่เป็นทรัพยากรมนุษย์ที่มีความสำคัญเหล่านี้ คือพลังสำคัญในการพัฒนาสังคม และเสริมสร้างสันติสุขในพื้นที่นี้ต่อไป ทีมข่าวศูนย์ประชาสัมพันธ์กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า รายงาน
สันติสุขนั้นยังไม่สิ้นหากทวินหา จะมาเอง